ต่อไปเรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันนะคะ ถ้า A เป็นเลขโดดจากจำนวน สาม เอ หก ศูนย์ สอง เก้า เรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบที่โจทย์ให้เรามาทีละท่อนนะคะจากซ้ายไปขวา เรามาดูซิว่าโจทย์ให้อะไรเรามาแล้วบ้าง ถ้า A เป็นเลขโดดตัวแรกที่เราต้องทำความรู้จักก็คือคำว่าเลขโดด เลขโดดก็คือเลขตัวเดียวมีสมาชิกทั้งหมดสิบตัวนะคะก็คือเลขศูนย์ถึงเลขเก้า ตรงนี้เรารู้กันอยู่แล้วต่อไปสิ่งที่โจทย์ให้มาอีก A มีค่าประจำหลัก จบที่คำว่าค่าประจำหลักก่อน A มีค่าประจำหลัก เราก็มาดูซิว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับคำว่าค่าประจำหลักบ้าง ค่าประจำหลักในความทรงจำของเราก็คือต้องขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเท่านั้น เป็นเลขอื่นไม่ได้นะคะถ้าขึ้นคำว่าค่าประจำหลักก็ต้องขึ้นด้วยเลขหนึ่งเท่านั้นต่อไป A มีค่าประจำหลักเป็นกี่เท่า สิ่งที่โจทย์ให้เรามาที่สำคัญที่สุดเราเจอละคือคำว่ากี่เท่า กี่เท่า มันก็คือเครื่องหมายหารนักเรียนอย่าสับสนกับคำว่าเท่านะลูกคำว่าเท่าคือเครื่องหมายคูณใช่แต่ถ้าโจทย์ใส่คำว่ากี่อยู่ข้างหน้า จะเป็นเครื่องหมายหารเท่านั้น ของค่าของเลขสอง ค่าของเลขสองไม่ได้มีคำว่าค่าประจำหลักเพราะฉะนั้นค่าของเลขสองก็คือเอาสองไปคูณกับหลักนั้นได้เลยนะคะคราวนี้เราได้ส่วนประกอบของโจทย์มาละลำดับสุดท้ายก็คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะซึ่งการเขียนประโยคสัญลักษณ์นั้นจะต้องหาคำพวกนี้ให้เจอ หนึ่ง คำว่าถ้า สอง คำว่าโดย สาม คำว่าเมื่อ สี่ คำว่าแล้ว เจอละ แล้ว เจอคำนี้เมื่อไหร่หลังคำนี้ให้นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ตามกระบวนการที่เราทำไว้ข้างต้น นะคะเริ่มด้วย A มีค่าประจำหลัก A อยู่ในหลักไหน A อยู่ในหลักหมื่นค่าประจำหลักขึ้นด้วยเลขหนึ่ง หลักหมื่นก็จะมีศูนย์ตามหลังมาสี่ตัว เป็นกี่เท่า หาร ของค่าของเลขสองเลขสองอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเป็น ยี่สิบ นะคะที่เหลือก็คือการตัดทอนตัวเลข ศูนย์ตัดศูนย์ สองตัดกับสิบได้ห้าเหลือศูนย์สองตัว เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ห้าร้อยเท่านั่นเอง ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่สองกันนะคะสามสิบหกมีตัวประกอบเป็นจำนวนนับกี่ตัวตีโจทย์เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าเราตีจากซ้ายไปขวาซึ่งจากซ้ายมาขวาเราสะดุดกับคำว่าตัวประกอบ นะคะตัวประกอบ จะหาว่าสามสิบหกมีตัวประกอบอะไรบ้างก็คือมีจำนวนไหนบ้างที่เอาไปหารสามสิบหกแล้วลงตัว นะคะคำว่าตัวประกอบก็คือหารแล้วลงตัว นะคะซึ่งเราสามารถนั่งไล่ได้ว่าสามสิบหกมีอะไรไปหารได้บ้างนั่นก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้า สิบสอง สิบแปดและ สามสิบหก แต่ถ้าข้อสอบมันยากขึ้นล่ะหรือข้อสอบมันตัวเลขมันเยอะกว่านี้เป็นเลขสามหลักเลขสี่หลักเราจะมานั่งไล่แบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นครูมีเทคนิคลับ มาให้นักเรียน ช่วยในการหาจำนวนนับของข้อนี้ได้ซึ่งเทคนิคลับของครูจะมีด้วยกันสาม step นะคะ step ที่หนึ่ง นำจำนวนที่โจทย์ต้องการมาหารสั้น นะคะนำจำนวนที่เราต้องการมาหารสั้นซึ่งก็คือสามสิบหก มีจุดสังเกตนิดเดียวตัวที่นำมาหารต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้น และหาร จนตัวสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะเหมือนกันอ่ะเรามาเริ่มกันค่ะครูใช้เลขสามก่อนนะคะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สี่ สิบสอง สอง สอง สี่ตัวสุดท้ายคือเลขสองเป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้ว step ที่สอง หารสั้นเสร็จแล้วปุ๊บก็เขียนในรูปของเลขยกกำลัง เอาค่าที่ได้จากการหารสั้นมาเขียนในรูปของเลขยกกำลังนะคะมีเลขสามอยู่สองตัวก็สามยกกำลังสอง คูณกับมีเลขสองอยู่สองตัวก็สองยกกำลังสอง step ที่สองง่ายๆสั้นๆแค่นี้ step ที่สาม นำเลขยกกำลัง มาบวกหนึ่ง แล้วคูณกัน ครูเขียนแบบนี้น่าจะเข้าใจนะคะนำเลขยกกำลังที่ได้ มาบวกหนึ่งแล้วคูณกัน สามยกกำลังสองเอาเลขยกกำลังมาสองบวกหนึ่ง คูณกับเลขยกกำลังของสองก็คือสองบวกหนึ่ง ซึ่งสองบวกหนึ่งได้สาม คูณกับสองบวกหนึ่งก็ได้สาม สามคูณสามเท่ากับ เก้า เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ สามสิบหกมีตัวประกอบเป็นจำนวนนับกี่ตัวคำตอบก็คือ เก้าตัวรีเช็คสิคะว่าไอ้ที่เราบอกว่าตัวประกอบมีหนึ่ง สอง สาม สี่ หกจนถึงสามสิบหกเนี่ยมีเก้าตัวหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นยังไงบ้างคะเทคนิคลับของข้อนี้สามารถนำไปใช้ในการทำข้อสอบที่ถามหาจำนวนนับ ได้ทุกข้อ ต่อไปเรามาดูโจทย์ข้อที่สามว้าวข้อนี้ยาวนิดนึงเพราะฉะนั้นนักเรียนหลายคนเจอข้อสอบยาวไม่อยากทำเลยค่ะมันน่าจะยากอย่างที่ครูบอกจากซ้ายไปขวาลูกอ่านโจทย์ รอบแรกอ่านในใจอ่านเองเร็วๆนะคะรอบที่สองเรามาแกะกันทีละท่อนว่ามีคำไหนที่จะช่วยให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้น ครูเจอละ คำว่าเท่าเท่ากัน เจอคำนี้ปุ๊บอะไรลอยเด่นขึ้นมาในหัวของเราเลยหอลมอ นะคะโจทย์ประเภทนี้ไม่หอลมอก็คอลนอนะคะซึ่งเราเจอแล้วคำว่าเท่าเท่ากันก็คือหาหอลมอแน่นอนเอาอะไรมาหาก็ผลไม้ทั้งสามชนิดย้อนกลับขึ้นไปนะคะก็คือห้าสิบสี่ หกสิบสาม แล้วก็หนึ่งร้อยแปด วิธีการหาหอลมอ มีด้วยกันทั้งหมดสี่วิธี ซึ่งวิธียอดฮิตที่นักเรียนทุกคนชอบใช้ก็คือหารสั้น ง่ายที่สุดละนะคะการนำตัวเลขมาหารจำนวนของหอลมอจะต้องหารได้ทุกจำนวนเท่านั้น นะคะต่างกันนะคะกับคอรนอคอรนอหารได้แค่สองตัวเราก็เอาละเราโอเคละแต่ถ้าเป็นหอลมอมีตัวตั้งอยู่สามตัวก็ต้องหารได้ทั้งสามตัว ครูเริ่มเลยแม่สาม สามหนึ่งสาม เหลือเศษสองไปควบกับสี่กลายเป็นยี่สิบสี่ สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า สาม หก สิบแปด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สามสิบหกยังหารได้ แม่สาม สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก หารได้อีกไหมคะหารไม่ได้แล้วเพราะเราเจอเจ็ดที่เป็นจำนวนเฉพาะ นะคะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะมาหารจำนวนเฉพาะกับเลขคู่ได้ทั้งหมดแล้ว เราจบการหาหอรมอแค่นี้ หอรมอตอบเป็นรูปตัวอะไรคะ หอรมอเป็นรูปตัว i เพราะฉะนั้นหอรมอของข้อนี้ เท่ากับ เก้า แต่การทำโจทย์หอรมอต้องดูให้ดีว่าจริงๆแล้วโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า กี่ถุง และถุงละ กี่ผล คราวนี้เราได้หอรมอมาคือเก้าเราจะเอาไปตอบตรงไหน เทคนิคลับอีกแล้วนะคะเทคนิคลับของการตอบคำถามหอรมอ ง่ายๆสั้นๆเลยลูกหอรมอ ตอบ หน่วยเดียวกับโจทย์ ซึ่งโจทย์ในข้อนี้หน่วยเป็นอะไรลูก หน่วยเป็นผล เพราะฉะนั้นเก้าตัวนี้ก็ต้องตอบหน่วยเป็น ผล นะคะแล้วอีกคำถามหนึ่งล่ะ ได้อย่างมากที่สุดกี่ถุง หน่วยเป็นถุงซึ่งต่างจากโจทย์เราก็จะเอาคำตอบด้านล่าง มาบวกกัน นะคะซึ่งบวกกันแล้วได้ทั้งหมดยี่สิบห้าถุง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คืออย่างมากที่สุดยี่สิบห้าถุงถุงละเก้าผลนะคะถ้านักเรียนจำเทคนิคลับอันนี้ของครูได้นักเรียนจะไม่สับสนในการตอบคำถามหอรมออีกต่อไป ต่อไปเรามาดูโจทย์ข้อที่สี่ จำนวนใดที่มีค่ามากที่สุดสะดุดกับคำนี้แล้วลูกมากที่สุดหอรมอ รอไว้ก่อนอ่านโจทย์ต่อที่นำไปหารแปดสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบสาม ห้าร้อยสี่สิบเก้าแล้วเหลือเศษสะดุดที่คำนี้เศษหอรมอ ถ้ามีเศษ ไม่ว่าเศษจะเท่าหรือไม่เท่าต้อง ลบ เศษ ก่อน เสมอ นะคะนี่คือสิ่งสำคัญของหอรมอถ้าโจทย์บอกว่ามีเศษ นะคะแต่โจทย์บอกไหมคะว่าเศษเท่าไหร่เราจะลบได้ไหมโจทย์ข้อนี้ไม่ได้บอกว่าเศษเท่าไหร่แต่บอกแค่ว่าเศษเท่ากัน นะคะซึ่งถ้าเราเจอข้อสอบที่บอกว่ามีเศษเท่ากันเทคนิคลับอีกละก็คือนำจำนวนมาก ลบจำนวนน้อย นะคะนำจำนวนมากลบจำนวนน้อยซึ่งจำนวนมากของเรามีอะไรบ้างห้าร้อยสี่สิบเก้าลบแปดสิบเอ็ด ห้าร้อยสี่สิบเก้า ลบสองร้อยหกสิบสาม และสองร้อยหกสิบสาม ลบ แปดสิบเอ็ด นะคะซึ่ง ค่าที่ได้ ห้าร้อยสี่สิบเก้าลบแปดสิบเอ็ด เก้าลบหนึ่งเหลือแปด สี่ลบแปดไม่ได้ยืมห้ามาหนึ่งกลายเป็นสิบสี่ สิบลบแปดเหลือสองบวกสี่กลายเป็นหก สี่ร้อยหกสิบแปด นะคะต่อไปเก้าลบสามเหลือหก สี่ลบหกไม่ได้ยืมมาหนึ่งกลายเป็นสิบสี่ สิบลบหกเหลือสี่บวกสี่เป็นแปด ห้าโดนยืมไปแล้วหนึ่งเหลือสี่ สี่ลบสองเหลือสอง ต่อไป สามลบหนึ่งเหลือสอง หกลบแปดไม่ได้ยืมสองมาหนึ่งกลายเป็นสิบหก สิบลบแปดเหลือสองบวกหกก็แปด สองโดนยืมไปหนึ่งเหลือหนึ่ง นะคะ step ที่สองของเทคนิคลับเราได้ค่าที่เกิดจากการนำจำนวนมากลบจำนวนน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว step ที่สองเราก็นำค่าทั้งสามค่าเหล่านี้มาหาหรมแต่นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าตัวเลขที่นำมาหามันเยอะเพราะฉะนั้น step ที่สองของเทคนิคลับครูจะใช้ ยูคลิดในการหาหรม นะคะ ดึงมาเลยลูกสองตัวเอาตัวไหนก็ได้ที่เราอยากที่จะเอามันมาหาน่ะ นะคะซึ่งครูเลือก สี่ร้อยหกสิบแปด กับ สองร้อยแปดสิบหกละกัน step ของการหาหรมโดยใช้วิธียูคลิดมีหลักการก็คือ สามเส้น สองแถว นะคะนำตัวน้อยไปหารตัวมากหลักการง่ายๆจำง่ายๆเลยก็คือนำตัวน้อยไปหารตัวมากหารจนเป็นศูนย์ สองร้อยแปดสิบหกหารด้วยสี่ร้อยหกสิบแปดได้หนึ่งครั้ง เป็นสองร้อยแปดสิบหก ลบกัน แปดลบหกเหลือสอง สิบหกลบแปดเหลือแปด สามลบสองเหลือหนึ่ง หารจนเป็นศูนย์เราก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบสองไปหารสองร้อยแปดสิบหกต่อได้หนึ่งครั้ง เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลบกัน หกลบสองเหลือสี่ แปดลบแปดเหลือศูนย์ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะคะเอาหนึ่งร้อยสี่ไปหารหนึ่งร้อยแปดสิบสองต่ออีกครั้งหนึ่งได้ หนึ่งครั้งเป็น หนึ่งศูนย์สี่ ลบกัน สองยืมแปดมาหนึ่งกลายเป็นสิบสอง สิบสองลบสี่ สิบลบสี่เหลือหกบวกสองกลายเป็นแปด เจ็ด นะคะหารต่อหารหนึ่งร้อยสี่ได้หนึ่งครั้ง ก็จะได้เป็นเจ็ดสิบแปด สิบสี่ลบแปด สิบลบแปดเหลือสอง สองไปบวกกับสี่กลายเป็นหก สิบโดนยืมไปหนึ่งละเมื่อกี้เหลือเก้า เก้าลบเจ็ดเหลือสอง หารต่อค่ะหารจนเป็นศูนย์ให้ได้ ยี่สิบหกหารเจ็ดสิบแปดได้สามครั้ง หก สามสิบแปด สาม สอง หกทดหนึ่งเป็นเจ็ดสิบแปดลบกันเหลือศูนย์เราได้ศูนย์มาแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ครูบอกว่าหารจนเป็นศูนย์ พอเราได้ศูนย์ปุ๊บเราก็ไปต่ออีกฝั่งหนึ่งบรรทัดสุดท้ายที่ อยู่คนละฝั่งกับเลขศูนย์เพราะฉะนั้นหอรมอของเราก็คือยี่สิบหก โจทย์ข้อนี้ถามว่าจำนวนใดมีค่ามากที่สุด เราได้มาแล้วยี่สิบหกอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งตอบนะคะ เทคนิคลับสเต็ปสุดท้ายอันนี้ใช้ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอายี่สิบหกไปหารตัวที่เหลือที่เรายังไม่ได้หารเมื่อกี้ เป็นลำดับสุดท้ายก็คือตัวที่เราไม่ได้นำมาใช้ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ถ้าหารยี่สิบหกแล้วลงตัว ก็แสดงว่ายี่สิบหกเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะหารลงไหมคะหนึ่งร้อยแปดสิบสองหารยี่สิบหกครูตัดแม่น้อยก่อนแล้วกัน สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก สอง เก้า สิบแปด สอง หนึ่ง สอง สิบสามหารเก้าสิบเอ็ดได้ เจ็ดครั้ง นะคะแสดงว่ายี่สิบหกไปหารหนึ่งร้อยแปดสิบสองลงตัวเพราะฉะนั้นคำตอบ ยี่สิบหกเป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะคะแต่เวลาที่เราทำข้อสอบ สำคัญที่สุดเลยลูกถ้าเราไม่มีเวลาที่จะรีเช็คแล้วเราหาเสร็จปุ๊บ คำตอบที่ได้คือคำตอบที่ถูกต้อง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะแต่ถ้ามีเวลารีเช็คนิดนึงว่ามันหารจำนวนที่เหลือแล้วลงตัวไหมถ้าหารจำนวนที่เหลือแล้วลงตัวก็ตอบอย่างมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าหอรมอของข้อนี้คือ ยี่สิบหก ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่ห้านะคะหรมของเลขสองจำนวนมีค่าเท่ากับเจ็ดและคลนของเลขทั้งสองจำนวนก็มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบถ้าจำนวนหนึ่งมีค่าสิบสี่อีกจำนวนหนึ่งจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ เทคนิคลับของข้อนี้คือการจำสูตรเลยค่ะ ซึ่งสูตรก็ไม่ได้ยากอะไรเลยสูตรก็คือหรม คูณคลน เท่ากับ จำนวนที่หนึ่ง คูณ จำนวนที่สอง แล้วเราก็นำค่าที่โจทย์กำหนดให้มาแทนใต้สูตรนะคะหรมมีค่าเท่ากับเจ็ดคูณคลนเจ็ดสิบเท่ากับจำนวนที่หนึ่ง สิบสี่อีกจำนวนหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหา นะคะ ต่อไปก็เป็นการแก้สมการปกติสิบสี่คูณอยู่กับจำนวนที่เราต้องการหาเราก็ย้ายสิบสี่ไปหารแต่เวลาเขียนครูจะสลับที่กันนิดนึงนะคะครูก็เอาจำนวนที่สองมาไว้ข้างหน้า ก็มีค่าเท่ากับเจ็ดคูณเจ็ดสิบหารด้วยสิบสี่ นะคะเจ็ดตัดกับสิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สองตัดกับเจ็ดสิบได้ สามสิบห้าเพราะฉะนั้นจำนวนที่สองที่โจทย์ต้องการหาก็คือสามสิบห้านั่นเอง เห็นไหมคะว่าข้อนี้ง่ายถ้าเราจำเทคนิคลับก็คือสูตรของข้อนี้ได้